สวัสดีนะครับผมนะฮะในของคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องในการถอนจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับผม ก็ในของคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการถอนไปก็คือเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นคลิปไหนนะครับมันก็เป็นในของแอป BuzzBreak นะครับผมนะไปดูกันเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นช่อง YouTube ของผมนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากด้วยนะครับผม นี่ครับผมก็เป็นในของคลิปนี้นะครับที่ผมได้ทำการถอนไปในของแอป BuzzBreak นะครับผม ก็คือผมได้ทำการถอนไปจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เข้านะผมถอนก็นานอยู่แล้วแหละเขาบอกว่าจะเข้าภายใน3วันหรือก็คือวันที่5นะครับซึ่งมันยังไม่เข้านะครับผม ก็วันนี้ก็ผ่านมาแล้วสักประมาณ หลายวันเลยนะครับเกินผ่านมาวันที่5ประมาณหลายวันแล้วก็ยอดเงินที่ทำการถอนมันไม่เข้าเดี๋ยวเราไปดูว่ามันเป็นอะไรแล้วมันมีปัญหายังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูประวัติในการถอนของผมก่อนนะครับ ให้เราไปที่ทำการถอนเงินกันก่อนนะครับผม ไปที่ถอนเงินก่อนนะครับกดเข้าไปเลยมันจะมีโฆษณาขึ้นนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับขอปิดโฆษณาก่อนนะ เรามาตรงที่รายการถอนก่อนนะครับเมื่อวันที่5นะครับผมได้ทำการถอนไปจำนวน15 บาทนะครับผมเข้ามาในของ True Money Wallet นะเดี๋ยวเราไปดูไปที่ประวัติในการถอนกัน ก็คือนี่ครับผม ผ่านมาแล้ว4วันนะยอดเงินก็ยังไม่เข้านะครับผมเดี๋ยวรอกดไปดูดิว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็คือ ผมถอนในของวันที่3นะครับผม ถอนวันที่3นี่ อันนี้ก็คือเราดำเนินการอยู่ก็คือยังไม่เข้านะครับ และการจ่ายก็คือวันที่5นะอันนี้เขาบอกว่าวันที่5นะครับเวลาประมาณนี้เงินจะเข้าเวลาประมาณนี้ซึ่งก็คือยังไม่เข้านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าในของแอป BuzzBreak นี้มันมีปัญหาเรื่องในการถอนยังไงบ้างนะครับผมหรือว่ายังจ่ายอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ให้เรากดออกมาเลย แล้วก็ไปที่ตรงที่หน้าบ้านนะครับผม ไปตรงที่หน้าบ้านและให้เราไปที่ Story นะครับผมให้เรากดไปที่ Story วันนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าทำไมในของแอป BuzzBreak นี้มันไม่จ่ายนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กดมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเลื่อนดูก่อนนะครับ แป๊บนะ ข้อความมันอยู่ตรงไหนแล้วครับผม เดี๋ยวผมหาสักครู่นะครับผม นะครับผมคือผมหามาสักแป๊บหนึ่งแล้วหาไม่เจอ นะครับในของเพจหรือว่า ทางการแชทของ แอป BuzzBreak นะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่นะครับผมคือตรงที่ ไอ้ตรงกระดิ่งนี้ครับผมฮะให้เรากดไปนะครับ กดไปตรงที่กระดิ่งนะครับผมแล้วก็กดมา และให้เรากดไปที่ รูปภาพนี้เลยนะครับ กดไปในของตัวแอปเลยนะ พอเรากดมาแล้วใช่ไหมครับผมนี่ครับผมเขาจะมีแจ้งมาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะ ซึ่งมันก็จะมีกลุ่มนะครับผมที่เรียกว่าใครนะ มันจะมีกลุ่มนะครับที่ อยากเข้าในของกลุ่ม แอป BuzzBreak ก็สามารถเข้าได้นะครับแต่วันนี้เราจะมาดูว่าทำไมยอดเงินเราถอนแล้วมันไม่เข้า ซึ่งเขาได้ทำการแจ้งมาเป็นที่เรียบร้อย 2 วันที่ผ่านมา ก็คือเขาบอกว่านะครับผมเรียนผู้ใช้เพื่อให้ระบบถอนเงินมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นทางเรากำลังเร่งปรับปรุงระบบถอนเงินและอาจจะทำให้การถอนเงินล่าช้าขอบคุณมากที่คุณเข้าใจนะครับผม Happy BuzzBreak Banking นะครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือเขาบอกว่าตอนนี้ เงินอาจจะเข้าช้าไปหน่อยนะครับในของแอป BuzzBreak นี้สำหรับใครที่ถอนเงินไม่เข้านะครับก็ รอหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ารอสักประมาณสักระยะหนึ่งถ้าเงินยังไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมทำในของระบบเขาแจ้งมาก็ประมาณนี้ ส่วนถอนไม่เข้านะครับถ้าเขาได้ทำการยกเลิกมาแล้วเหรียญเขาอาจจะ เอาคืนมาให้เรานะถ้าเขาได้ยกเลิกในการถอนของเราเขาจะเอาเหรียญคืนมาให้เรา นะครับผมนะก็คือเขาจะคืนเหรียญมาให้เราแต่ถ้าเขายังไม่ยกเลิกก็ต้องรอหน่อยนะสักประมาณ รอไปหน่อยเดี๋ยวเขาอาจจะจ่ายมาให้เราถ้าเขาไม่จ่ายยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมก็มาอัปเดตเรื่องข่าวสารเกี่ยวกับแอป BuzzBreak นะครับบอกว่ายาตอนนี้ยังถอนได้อยู่ไหมก็คือสรุปว่าต้องรอดูไปก่อนนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขายังจ่ายอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูไปก่อนถ้าจ่ายไม่จ่ายถ้าจ่ายผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ